ตอนนี้กำลังทำภารกิจนะครับ
ไม่ต้องมองเข้าไป
ไป ขับรถ ไปเอาข้าวหกกล่องไปแจกครับ ที่มีผู้ติดตามในไลฟ์สดใน TikTok นะครับ ที่ผมไลฟ์สด ก็โอนตังมาบอกว่าให้ทางร้านเนี่ยทำข้าวไปแจกคนไร้บ้านนะครับ ทางร้านก็รับรับมานะครับ แล้วก็ทำทั้งหมดหกกล่องนะครับข้าวผัดปูหกกล่องนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปแจกคนไร้บ้านกัน
โซนปากน้ำเขาบอกโซนปากน้ำก็มีนะ
ฝั่งน้ำสารกลางนี่
เราจะไปยังไง
ใครใครบอก
อืม โดยบอกปากน้ำสารกลางอะไรเงี้ย
ไปเห็นนอน
นี่เนี่ยปักปักซอยเนี่ยสาวๆน้องๆเนี่ยเขาไร้บ้านปะ
โอ้ย มันคนละอย่างกัน
มีว่างไหมสักคนไหม
เออ
เขาน่าจะไร้บ้านนะเพราะว่าเขาเข้าแต่
พี่พูดแบบนี้พี่ไม่กลัวเมียที่บ้านบอกเลิกเหรอ
น้องๆที่ยืนอยู่ตามเสาเนี่ยเขา
มีเหรอวะไม่ไม่เห็นเลยพี่
เขาน่าจะไร้บ้านนะเพราะว่าเขาไปเข้าแต่โรงแรม
อืม
พี่นี่รู้ดีจังเลย
อยู่ในป่าหรือเปล่า
ก็มาถึงตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เริ่มแล้ว
อันนี้เอามาจากข้าวเหรอเนี่ย น้ำเนื้อไม่เอามาเลยเหรอ ยังไงเนี่ย คือ ถ้าติดคอก็น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นี่ก็วักแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วพี่มันไม่ใส่ลำโพงปะ
บ้าบอ ไปเห็นเป้าหมายแรกแล้ว
ล็อกรถยัง
ลมเย็นดีไหมล่ะ
เป้าหมายแรกแล้ว
บรรยากาศดี
พี่ พี่ ข้าวเปล่ากินข้าวยัง
ยัง
อ่ะกินข้าวนะครับข้าวผัดปูนะ ก็ลืมผมลืมเอาน้ำมา
จริงแฟนอยู่กับแฟนสองคนนั่นแหละแต่ไปกับเพื่อนคนนั้น
เออผมลืมเอาน้ำมา
โอ้อะไรจ้ะ
ครับเนี่ย
น้ำในกระติก
เออแม่น้ำแม่น้ำก็อยู่นี่เอง เอาไม่ใช่
ก็ไปกับเพื่อนเขาตะกี้เนี่ย
ครับ
ฝาให้แฟนจะได้เลยเออฝา
แกบอกแกบอกแกมีแฟนคนนึง เอาให้แฟน
เออฝาให้
เออเออ
แกอีกคน
แกไปด้วยไปให้แฟนแกไปด้วยเออ
เอาฝากฝากให้แฟนพี่ด้วยแล้วกันนะ น้ำส้มอะไรก็มีนะ ทิ้งทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางด้วยนะกินเสร็จ ไม่เอาไม่เอาด้วย นะลุงกินข้าวยังกินแล้วครับกินแล้วเอาข้าวไว้กินไหม ข้าวผัด อ๋องั้นลุงเอาข้าวไว้กินไหมล่ะ เพิ่งทำมาอ่ะ นี่ครับ ครับ กินแล้วก็ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางด้วยนะ พี่กินข้าวยัง กินกินไหมอ่ะนี่ข้าวผัด ครับผม
เอาเงี้ยแกมา
พี่ ไม่ได้กลับบ้านเหรอ มาแจกข้าว ไว้นี้นะ วันที่วันนี้จักรยานพี่เหรอ พี่จะปั่นไปไหนอ่ะ พี่ปั่นปั่นไปไหนหรือปั่นปั่นมาเที่ยว โอ้ พี่ปั่นมาจากไหน พี่ปั่นมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์เลยเหรอ อันนี้นะข้าวผัดนะพี่นะ เอาเอากินนะ ก็ตะกี้ไปแจกนะครับ เท่าไหร่ได้แจกตะกี้เท่าไหร่นะกี่กล่องได้กี่กล่อง
สิบหกกล่องครับ
ไอ้บ้า
เอาเอาเหรอ
ลืมเอาน้ำมาแจกด้วย
โดนไถอีก
มาแล้ว ต้องต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีลืมคิดจริงๆว่าเออว่ะกินข้าวก็ต้องกินน้ำ ไม่ได้ติดน้ำมาแจกด้วยโถตายแล้ว เหลือกล่องสุดท้ายเนี่ย
ใครจะเป็นผู้โชคดี
เราเราไปแจกตำรวจกันไหมตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ก็เดี๋ยวดูแล้วตำรวจอยู่ตรงไหนเอาตรงนั้นอ่ะ
คนที่แบบทำงานบริการประชาชนอะไรเงี้ยนะ
เออเดี๋ยวดูจะได้บริการใคร
เออ เนี่ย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 อย่างช่างไฟเนี่ยการไฟฟ้าที่เข้ามาทำไฟเนี่ยเนาะ
กล่องเดียวเนี่ยแบ่งกันกิน
<laughs> อยู่
กล่องเดียวแบ่งกันกินเออ
อยู่กันเป็นสิบคนเออพี่บอกเอาข้าวมาแจก
คนละคำนะพี่จริงๆก็คือแจกคนที่ทำงานก็น่าจะ work อยู่นะ
เออ ลุง ลุง
กินข้าวยังคะ
เอาข้าวไปกินนะ ข้าวไปกิน ครับ มีแต่ข้าวนะไม่มีน้ำ ครับเอาข้าวไปกินไปแล้วนะ เสร็จแล้วครับหกกล่องนะครับกล่องสุดท้ายนี่ก็ ในซอยวัดด่านสำโรงบ้านผมเองนะครับตรงจุดที่จะมีทั้งคนจรจัดหรือว่าคน เมาอาจจะเป็นคนเมาแหละครับมานอนตะกี้เนี่ยนอนเรียงกันสามคนแต่มันเหลือแค่กล่องเดียวนะครับ ก็ขอบคุณคุณมิสเตอร์บานาน่ามากนะครับที่ ให้ผมทำภารกิจนี้นะครับก็สำเร็จไปได้ด้วยดีครับ แต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าไปในที่ที่เราไม่เคยไปเนี่ยแนะนำให้ไปกันหลายๆคนหน่อยนะครับเพราะบางที่ก็ดูมันอาจจะเปลี่ยวและอันตรายนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ที่มาแจกของให้คนไร้บ้านตอนกลางคืนนะครับ ส่วนใหญ่ที่เคยทำก็จะแจกตอนกลางวันแล้วก็ทำออกโรงทานทำไปให้โรงพยาบาลสนามช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าอยากให้เราทำภารกิจแบบนี้ก็ติดตามดูไลฟ์สดในช่องรวยข้าวผัดปูนะครับในช่องทาง TikTok นะครับเราจะไลฟ์สดกันเกือบทุกวันเลยครับหลังสองทุ่มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ